สวัสดีครับ เช้าวันนี้นะครับคงจะมาคุยเรื่องที่ว่าอุกกาบาตเฉียดโลกนะครับ ที่มีคนถามเอ๊ะทำไม ช่วงนี้มีข่าวนี้บ่อยเหลือเกินที่มีข่าวว่าอุกกาบาตจะชนโลกไหมจะอะไรไหม ก็อย่างลูกนี้ครับบอกว่า ก็ น่าตื่นเต้นนะครับแต่ข่าวชอบออกว่าจะชนโลกเสมอแต่จริงๆแล้วเนี่ยโอกาสชนน้อยมากนะครับ นี่คืออุกกาบาตนะครับที่ผ่านมาเมื่อสองคืนก่อน นะที่ว่าลูกนี้จะเฉียดโลกนะครับจะชนโลก <coughs> แต่ก่อนหน้านี้นะครับ ประเด็นคือว่านะครับถ้าท่านดูนะครับ อุกกาบาตพวกนี้ครับจะค้นพบว่าประมาณปีอะไรครับสองศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับคือมันมาใหม่ๆเลยนะครับเจอใหม่ๆอยู่เรื่อยๆเลยงั้นทุกครั้งที่มีตัวเลขพศขึ้นหน้านั่นคือที่เขาค้นพบไป โคจรนี้นะครับต่ำมานะครับประมาณอยู่ประมาณ สองแสน สองแสน ไมล์ห่างจากโลก ก็คือว่าใกล้กว่าระยะห่างระหว่างดวงจันทร์กับโลกนะครับงั้นถามว่าถ้าเกิดชนโลกมาก็มีผลแน่นอน งั้นที่ว่าฝนอุกกาบาตเข้ามาเนี่ยก็มาเรื่อยๆนะครับตามที่เป็นข่าวอยู่ มาดูของที่ นาซานะครับ นาซาก็ยังคุยเรื่องของ พลังงานเข้าโลกนะครับแสงออโรรานะครับเฉดสีที่เปลี่ยนไปนะครับทุกทีเป็นสีเขียวหลักๆใช่ไหมครับเป็นวงกลมนี่เป็นสีเขียวมีสีขาวมีสีม่วงแซมมาด้วยแสดงว่าสเปกตรัมของแสงมีการเปลี่ยนไปสเปกตรัมของแสงเปลี่ยนตามค่าความถี่นะครับกับสนามแม่เหล็กโลกที่ตกกระทบแสดงว่ามีการเปลี่ยนแปลงชั้นบรรยากาศ นะครับ นี่คือ การทดสอบตรวจสอบ รังสีนะครับในสามเหลี่ยมและนี่คือที่อเมริกานะครับไปที่สวีเดนแล้วมาที่ชิลี บริเวณนี้เขาจะเน้นหนักเห็นไหมครับคือแอตแลนติก นะครับ นี่คือสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ที่ชื่อว่าแอตแลนติสล่มสลายไปแต่จริงๆแล้วนะครับจุดนี้ครับ เป็นจุดที่สำคัญมากเลยนะครับเป็นจุดที่ พบว่ามีรูรั่วของสนามแม่เหล็กโลกทั้งพลังงานตกโลกอย่างมหาศาลนะครับ African Anomaly อะไรก็แล้วแต่นะครับที่เกิดขึ้นในโลกเรานะครับแล้วอธิบายไม่ได้วิทยาศาสตร์เรียกว่า Anomaly พอเกิดในอวกาศปั๊บ Dark Matter ถูกไหมฮะ ไม่รู้ละพลังงานดำ ไม่รู้ละอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นคือข่าวที่เป็นข่าวโดยทั่วไปนะครับ เขาจะอ้างว่าถ้าอะไรก็แล้วแต่ไม่รู้จริงรู้ซึ้งแน่นอนปั๊บเนี่ยไม่ออกเป็นข่าว ทดลองแล้วทดลองอีกสามครั้งสิบครั้งแล้ว แต่ถ้าทดลองแล้วพบว่าเป็นจริงอันตรายกลัวก็ไม่ออกเป็นข่าวเหมือนกันนะครับ ดูกราฟเส้นนี้นะครับนะฮะโซลาแฮมจะบอกว่านะครับพลังงานกระทบโลกมาเนี่ย ค่าสนามโลกเปลี่ยนแปลงไปเกิดพายุสนามแม่เหล็กไฟฟ้ากระทบโลกเห็นเป็นสีแดงไหมครับสีเขียวสีเหลืองสีแดง ตอนนี้ในภาวะของ storm คือมีพายุกระทบโลกอยู่ มาดูรายละเอียดครับ ที่เขาว่ามาพายุเข้าโลกนั้นนะครับตอนนี้ กระทบตรงไหนบ้างแล้วก็ระยะเวลาที่ตกกระทบในโลกเรา สงสัยใกล้เวลาเน็ตหมดอีกแล้วนะครับ ท่านดูกราฟท่านจะพบว่าเห็นไหมครับนี่คือจุดที่พลังงานกระทบโลกเกิดการ spark เกิดแสงออโรราเป็นช่วงๆนะครับสีแดงนะคือการตกกระแทกอย่างรุนแรง burst ขึ้นมานะครับ นะ สีเขียวคือการเฝ้าระวังออโรราวันนี้วันที่เจ็ด นะครับเจ็ดมีนาเวลาสากลเห็นไหมฮะพลังงานยังเข้าสู่โลกอยู่นะครับเข้าสู่โลกอยู่ ตอนนี้ สนามแม่เหล็กไฟฟ้าจากหลุมดำดวงอาทิตย์ยังเข้าสู่โลกอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องกันจะพบว่าวันที่ห้าวันที่หกและนี่วันที่เจ็ดเนี่ยจะเกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาหลายพื้นที่มากมายแบบปูพรม เช้าวันนี้รายงานที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับเกิดประมาณเกือบสามร้อยครั้งนะครับที่หนักๆก็คือ สี่จุดเจ็ด ริกเตอร์นะครับลึกที่สิบกิโลเมตรบ้านเราพม่าลาวแนวอิรวดีมีการสั่นไหวถึงแม่ฮ่องสอนถึงแม่วางเชียงใหม่ที่แพร่น่านก็มีการสั่นไหวด้วยนะครับกระจุกนี้เกิดจากผลกระทบ ท่านเคยถามว่าแล้วที่ดอยอินทนนท์มีปัญหาไหวไปแล้วร้อยครั้งเนี่ยก็ใช่ครับแน่นอน อยู่แน่นอนผลกระทบที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ นอกจากนี้ครับเรามาพบว่านะครับ ดาวเรียงตัว นะครับวันนี้นะครับวันนี้วันที่ เจ็ดนะครับของเรา นี่คือโลกใช่ไหมครับ โลกยังมาตั้งตั้งฉากกับนะฮะดวงอาทิตย์และดาวพุธอยู่นะครับนะฮะ แนวแนวเรียงตัวอีกไม่นานครับดาวศุกร์ก็ต้องมาแนวนี้เหมือนกัน นั้นเราก็จะพบว่านะครับทุกครั้งที่เกิดปฏิกิริยาดาวเรียงตัวเนี่ยก็จะ เกิดแผ่นดินไหวเป็นหลัก ถ้ามีเรียงตัวกับดาวศุกร์เนี่ยนะครับ จะเกิดส่วนมากพายุฝนฟ้าคะนองนะน้ำ ดาวศุกร์เรียงตัว แผ่นดินไหวดาวพุธเป็นการเกี่ยวเกี่ยวข้องด้วย ทีนี้ก็วกกลับมาที่ว่าเรื่องของคนถามว่านิบิรุสเนี่ยมันจะจริงเหรอนาซาหลอกเราหรือเปล่าทำไมมันมีได้ยังไง แล้วจะโคจรรอบโลกทุกๆ แปดพัน ปีจริงหรือเปล่า นะฮะ คำว่าจริงหรือไม่จริงนั้นผมเชื่อว่าอยู่ที่ความเชื่อแต่ละบุคคล นะก็ตัวอย่างเก่าครับ เห็นนี้ไหมครับอีริสไหมครับ เขาว่าคือดาวเคราะห์น้อยในวิชาการยอมรับกันนะครับ เส้นวงโคจร ท่านดูดิครับ เห็นไหมฮะวงโคจรรอบดวงอาทิตย์นะฮะจะผ่านดาวเสาร์ไป วงรีแบบนี้ ไอ้ดาวเคราะห์น้อยดวงนี้ ยังโคจรผ่านดวงอาทิตย์เป็นวงรีอยู่นอกระบบสุริยะแต่จะโคจรผ่านเข้ามาในช่วงระยะเวลาหนึ่งเห็นไหมครับเข้ามาปั๊บ ออกนิดหนึ่งวกเข้ามาใหม่อีกแล้วออกอีก ถามว่ามันจะมีผลอะไรกับระบบสุริยะบ้างมีดิครับ เอาแบบแบบภาษาบ้านๆขี้หมูขี้หมานะครับ เรายืนข้างทางนะครับ รถสิบล้อขับผ่านเนี่ยลมของมันเนี่ยกระทบร่างเราสะเทือนไหมครับ รถเปื้อไซขับผ่านเนี่ยลมสะเทือนไหมครับจะมีควันมามั่งไหม ฝุ่นนี่มั่งไหม พวกนี้ครับอย่างน้อยนะครับหางของเขาที่ผ่านโคจรมานะครับนำไปด้วยฝุ่นต่างๆนะครับมีฝุ่นต่างๆนะครับมีไวรัสด้วยแบคทีเรียด้วย มีผลกระทบต่อสนามแม่เหล็กในระบบสุริยะด้วยเช่นเดียวกัน นั้นการที่ดาวนิบิรุสนะครับจะเข้ามาวงโคจรของโลกทุกๆ สามพันห้าร้อย ปีก็ดี แปดพัน ปีก็ดีแล้วแต่เราหยิบทฤษฎีไหนขึ้นมาดูหยิบตำราของชนชาติใดขึ้นมา กล่าวอ้าง มันหมายถึงว่ามีการเข้าสู่วงโคจรในระบบสุริยะจริง เมื่อเข้ามาจริง ก็ต้องมีผลต่อระบบสุริยะต่อดวงอาทิตย์และกระทบไปทั้งระบบบ้า หนักบ้างเบาบ้างมากบ้างน้อยบ้างตามระยะทางและองศาที่เกี่ยวข้องด้วย ครับทีนี้มาดูเรื่องของที่ผมบอกว่า โลกแต่ก่อนเนี่ยนะครับ ผมดูเปรียบเทียบอันนี้ถ้าเป็นโลกสมัยก่อนนะครับ พัทวีปโลกเนี่ยจะขยายตัวใหญ่ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆทำไมใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆครับนี่คือของของเซลล์ตัวอย่างนะครับ แรงหนีศูนย์กลางใช่ไหมครับโลกรอบตัวเองเกิดแรงเหวี่ยงแมกมาขยายตัวมาเรื่อยๆ ทวีปเอเชียนะครับกับอเมริกาแต่ก่อนนี้เป็นแผ่นทวีปเดียวกัน นะครับ 阿拉สกาคนเอเชียนะครับเชื้อสายเอเชียนะครับ อินเดียแดงนะครับเชื้อสายเอเชียนะครับ ไปอยู่อเมริกาได้ไงครับ ทวีปแต่ก่อนแตกแยกกัน หมาป่านะครับไซบีเรียนฮัสกี้ กับหมาไทยบางแก้วดูดีนะครับสปีชีส์เดียวเลยนะครับคนละไฟลัม นะครับดังนั้น นะครับโลกมีการขยายตัวโลกมีการแกว่งตัว นะฮะโลกหมุนรอบตัวเอง นะครับ หมุนรอบตัวเอง เกิดแรงเหวี่ยงใช่ไหมหมุนหมุนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆปั๊บเนี่ย โลกหยุดหมุน หรือหมุนช้าลงหรือหมุนเร็วขึ้นหรือช้าลงเนี่ยน้ำทะเลครับ ที่อยู่ตรงนี้ครับ มันจะกระชอกไปกระชอกมาตีไปตีมาไอ้ตรงนี้ครับที่ท่านถามว่าทำไมอ่ะ ที่หลบภัยที่ปลอดภัยเนี่ยขึ้นเหนือขึ้นเขาหมดเพราะโอกาสที่น้ำทะเลใช่ไหมครับจะกระชอกไปกระชอกมาเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยโดนน้ำทะเลอย่างเต็มๆนะครับหรือถ้าเราดูจากที่ Google Earth นะครับ Google Earth นี่ ในช่วงที่โลกสลับขั้วสนามแม่เหล็กปั๊บเนี่ยโลกหมุนเร็วขึ้นหรือช้าลงนะฮะน้ำทะเลนะครับที่อยู่ในอันดามันเนี่ย ก็ต้องเข้า ด้านนี้ นะครับ อ่าวไทยก็เข้าด้านนี้ตีไปตีมานะฮะซ้ายขวาซ้ายขวาหรือบนล่างบนล่าง พื้นที่ตรงนี้ครับเคยเป็นทะเลมาก่อนนะครับเราพบว่านะครับประเทศไทยนะครับพบไดโนเสาร์นะครับไดโนเสาร์กินพืชนะฮะเก่ากว่าจูราสสิกพาร์คอีกหลายพันทีเดียวนะครับจะตั้งชื่อว่าเป็นสิรินธรเนตรหลายมากเลยอยู่แถวนะครับแถวอุดรขอนแก่น ตรงนี้ใช้ทะเลมาก่อนครับก็แสดงว่า อีสานนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทะเลอยู่แล้ว นะครับ นี่ทะเลอยู่แล้วครับ ทะเลถึงไหนครับทะเลถึงประมาณศรีสัชนาลัยนะครับ ภูเขาสันปันน้ำนะรอยต่อระหว่าง ทุ่งเสลี่ยมกับเถิน งั้นถามว่าถ้าเกิดตรงเนี้ยน้ำทะเลเข้ามาท่วมใหม่เนี่ยก็ท่วมได้ครับ ประจวบคีรีขันธ์นะครับแถวประจวบแถวเพชรเพชรบุรีเป็นเขา นะฮะมีหลายท่านครับอยู่ที่ที่นี้บอกว่า รอดปลอดภัยไหมก็ คนจะตายก็ตายนะครับไม่ตายก็ไม่ตายแต่ถามว่าโอกาสเสี่ยงสูงเพราะว่าน้ำทะเลมันกระชอกไปกระชอกมานะฮะ ทนได้ก็มีปัญหาอะไรครับเพราะสุดท้ายต้องเป็นเกาะอยู่ดีนะครับเป็นเกาะอยู่ดีนี่คือแนวพื้นที่สูงนะครับแนวเทือกเขาที่ที่สูงน่าจะปลอดภัยจากน้ำทะเลเมื่อเวลาเกิดปัญหาที่ว่าโลกสลับขั้วสนามแม่เหล็กแล้วเนี่ยการเคลื่อนที่ของโลกเนี่ย มันเร็วมันช้ามันจะแกว่งไปแกว่งมาพอเป็นแกว่งปั๊บน้ำทะเล ขึ้นชายฝั่งแน่นอนแกว่งบนแกว่งล่างน้ำทะเลแน่นอนงั้น ชายทะเลนะครับมีผลครับ แต่ไม่ต้องไปกลัวมันมากมายนะครับที่บอกว่า เพราะอะไรครับอันนี้เกิดก็ต้องเกิดแต่ถ้าเรารู้ล่วงหน้าเรื่องการเตรียมตัวล่วงหน้าปั๊บเนี่ยเราจะ ลำบากในการดำรงชีวิต แต่ถ้าเกิดท่านไม่รู้สักอย่างเลยช่างมันปล่อยตามชะตากรรมไม่สนใจสักอย่างไม่มีการเตรียมตัว ท่านจะทรมาน ระหว่างลำบากกับทรมานเลือกอันไหน ผมเลือกลำบาก ผมเตรียมตัวจะลำบากในอนาคต ผมไม่อยากทรมานเพราะบางครั้งคนเราทรมานนะครับมันภาวนาไม่ได้ พุทโธพุทโธไม่ขึ้นแต่ถ้ามันลำบาก มันมันภาวนาได้นะครับนะฮะงั้น นี่ครับคือว่าทำไม การ เลือกที่หลบภัยเนี่ยเอาอาหาร เอาอากาศทางฉุกเฉินเนี่ยกับน้ำไปไว้ที่เขาภาคเหนือเจ็ดแห่งเนี่ยนะครับเพื่อเตรียมไว้เนี่ย เพราะถ้าเกิดมีอะไรก็แล้วแต่ที่มันใหญ่ๆโตๆเกิดขึ้นมา ในช่วงชีวิตผมก็ดีลูกผมก็ดีเนี่ย คนที่ อยู่รอดปลอดภัยนะครับก็จะได้มีอาหารน้ำยาไว้ไปใช้ในยามฉุกเฉินเท่านั้นเองครับ เรียนรู้นะครับเรียนรู้ เรียนรู้หลายๆอย่างนะครับนี้ อีกท่านถามว่าทำไมผมเอาเรื่องของศาสนาพุทธกับเรื่องของอุณหภูมิมาพูดบ่อยเหลือเกินนะครับบ่อยเหลือเกินก็จะบอกว่านะครับ พื้นที่นะครับบริเวณนี้ จากการออกพื้นที่ ไปวัดต่างๆวัดเก่าโบราณคัมภีร์สมุดข่อยโบราณไทยพม่าลาวเนี่ย ข้อมูลบ่งชี้ชัดว่า ศาสนาพุทธพระเจ้าเกิดในบริเวณนี้ครับ สมัยก่อนบริเวณนี้คือชมพูทวีป ไม่ใช่อินเดียนะครับมีส่วนนอกกับส่วนในนะครับนี่คือส่วนนอกกับส่วนในคือบริเวณนี้ นะครับ ผมถามว่า ถิ่นที่เกิดเนี่ยนะครับแถวๆเนี่ยครับแถวๆเชียงแสนเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยอยู่ระหว่างพม่าพม่าไทยลาว ทำไมบริเวณนี้ครับ อุบาสกอุบาสิกาคู่แรกนะครับเป็นชาวหงสาวดี พระโค พระเจ้าฉันคำข้าว สมัยรัชกาลที่ห้าครับพม่า ถูกอังกฤษยึดครองได้ ฝรั่งเศสยึดครองด้านนี้ใช่ไหมครับเขาที่เวียดเวียดนามมาแล้วมาบีบไทยเรายึดลาวไปนะครับยึดดินแดนไทยไปที่เรียกว่าเขมรส่วนในไป นะครับ ส่วนในไป บีบไปปั๊บอังกฤษมาด้านนี้ อังกฤษจะพยายามแย่งประเทศไทยจากฝรั่งเศส มิสเตอร์จอห์นคันนิงแฮมนะครับมา สงสารรัชกาลที่ห้าว่า ศาสนาพุทธเกิดในประเทศอินเดีย บันทึกนะครับหอสมุดจดหมายเหตุเขาบอกว่าพระในประเทศไทยนะครับในสมัยนั้นเนี่ย ขอเข้าเฝ้ากราบทูลทรงแย้งว่าไม่ใช่ ผู้ศาสนาเนี่ยเกิดบริเวณนี้ชมพูทวีปนะไม่ใช่อินเดีย แต่พระองค์ท่านไม่สามารถจะแย้งอังกฤษได้นะครับเพราะรู้ว่าถ้าแย้งปั๊บก็หาเรื่อง หาเรื่องตีว่าพระองค์ท่านอะไรก็แล้วแต่หาเรื่องยกทัพมาตีประเทศไทย ท่านใช้ความนิ่งเงียบ ไม่โต้ตอบ และมีการทำสนธิสัญญาลับๆว่าจะมีการแบ่งแม่น้ำเจ้าพระยาครึ่งหนึ่ง อังกฤษดูด้านนี้ฝรั่งเศสดูด้านนี้ ฝรั่งเศสไม่ยอมครับเพราะด้านนี้ป่าไม้ครับไม้สักทองมีค่ามหาศาลไม้สักเยอะอีสานน้อยกว่า ก็เลยว่าการแบ่งไทยออกไปครึ่งหนึ่งอังกฤษด้านนี้ฝรั่งเศสนี้ไม่ได้เป็นผล ก็มีการแย่งชิงกันกดดันกันฝรั่งเศสลุกคืบมาเรื่อยๆจนเราเสียประเทศลาวไปเราเสียกัมพูชาไป นะครับ เราพบว่านะครับคนเชื้อสายไทยนะครับอยู่กระจายไปหมดนะครับโดยเฉพาะคุนหมิงหรือยูนานน่านเจ้าคนไทยเต็มเลยนะครับในจีนตรงนี้ก็มีเวียดนามก็มีนะครับอินเดียนี่ก็มีมีหมดครับ งั้นข้อที่หนึ่งคือ คนในพื้นที่เนี่ยอยู่กันมานานแล้วนะครับเราไม่ได้มาจากภูเขาอันไต เราอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ นะครับแต่ความเป็นชาติยังไม่เกิดขึ้นมา การบิดเบือนประวัติศาสตร์ เขียนโดยฝรั่ง ฝรั่งมาประเทศไทย เขียนประวัติศาสตร์ศาสนาพุทธต่างๆมากมาย ค้นพบวัตถุโบราณต่างๆฝรั่งหมดเลยนะครับ ถามว่าไอ้คนที่อยู่ตรงนี้ครับ แต่พระเจ้าหาวพระเจ้าหาวเนี่ย เขามีการเล่าสืบทอดกันมา บอกต่อๆกันมา เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่มีการเก็บ วัตถุต่างๆไว้ นะครับ ฝรั่งมาปั๊บเอ้ยไม่ใช่นะอย่างนี้ปั๊บเนี่ย เราเดินตามฝรั่งกับหมดทุกอย่างเลย นะครับ เราไปเชื่อฝรั่งเศสไปเชื่ออังกฤษอยู่ห่างไป เป็น หมื่นๆกิโล แต่เรากลับไม่เชื่อคนที่กินอยู่ในพื้นที่เดียวกับเราเองนี่คือสิ่งที่มีการปรับเปลี่ยนแก้ไข นะครับ การก่อสร้างนะครับจะเป็นที่นครวัดก็ดีเขาพระวิหารก็ดีหินพิมายก็ดีนะครับ แนวการก่อสร้างถ้าสังเกตนะครับไม่แตกต่างกับอียิปต์หรือการสร้างพีระมิดเท่าใดเลย ดังนั้น เทคโนโลยีในการก่อสร้าง มาจากไหน เป็นข้อคิดนะครับ ผมเสนอ สิ่งที่ผมเชื่อมั่นให้ท่านไปนะครับ ท่านฟังท่านเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่เชื่อไม่ท่านเชื่ออยู่แล้วศึกษาเพิ่มเติมดูแล้วครบในความคิดเห็นของกันและกันเพราะคนเรามันศึกษาไม่เหมือนกันมองต่างมุม ศาสนาพุทธกับวิบัติภัยวิทยาศาสตร์นั้นแยกกันไม่ออก ทำไมนะครับโลกทั้งใบอยู่เนี่ยครับ นะใหญ่ขนาดนี้ ศาสนาพุทธ เลือกที่จะถือกำเนิดในบริเวณนี้ ทุกๆครั้งนะครับทุกๆครั้งถ้าศึกษาตามพุทธศาสนามาทุกๆครั้งเนี่ยพระพุทธเจ้าพระองค์เนี่ยหลายแสนกับหลายแสนกรรมเนี่ยเป็นแสนปีเป็นหมื่นปีเป็นล้านล้านปีเนี่ยก็เกิดที่เดิมๆทุกครั้งเลย ทำไมไม่ไปเกิดที่ ไซบีเรีย อินเดียจริงๆเลยหรือไปที่ยุโรป แอฟริกา นะครับอังกฤษโปรตุเกสฝรั่งเศสนะครับหรือแคนาดาอเมริกากรีนแลนด์บ้างทำไมครับ แปลกไหมครับ ที่เดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าพระเจ้าองค์แล้วองค์เล่ากลับแล้วกลับเล่า อยู่บริเวณนี้หมดเลย ลองดูครับนะครับเป็นศาสนาเดียวที่บอกว่ามีการเกิดดับเกิดดับไปแล้วหลายภพหลายชาตินะครับเท่าที่ผมศึกษามานะครับศาสนาคริสต์อิสลามนะครับหรือศาสนายิวนะครับ ไม่มีการกล่าวถึงนะครับ ภพแล้วภพเล่าชาติแล้วชาติเล่า นะครับ ต่างกับเราที่ว่ามีพระเจ้ามาหลายพระองค์แล้ว ศาสนาคริสต์ไม่ได้บอกว่ามีพระเยซูมาหลายองค์แล้ว นะครับ เท่าที่ผมศึกษามานะครับศาสนาอิสลามก็เช่นเดียวกันครับไม่ได้บอกว่ามีพระนบีมูฮัมมัดมาอย่างเงี้ย มาหลายรอบแล้วในโลกนี้กระดับกระดับเพียงแต่บอกว่า ในภพนี้ชาตินี้ในยุคนี้ เกิดพระนบีขึ้นมานะเกิดพระเยซูขึ้นมานะอนาคตจะมีการล้างโลกคอยชำระบาปนี้นะ ท่านลองดูนะครับนะฮะ ผมอาจจะผิดพลาดก็ได้นะครับอันนี้ลองศึกษาดูว่าแล้วทำไมไอน์สไตน์กล่าวว่าพระพุทธเจ้ามาจากดาวโอเรกอน ไอน์สไตน์พบว่าจิต เร็วกว่าแสง ครับจิตเร็วกว่าแสงเพราะการเดินทางนะครับการเดินทางในอวกาศในจักรวาลเนี่ยนะครับที่ เขาสอนมานะครับ จักรวาลเราก็อย่าไปสารใช่ไหมครับเห็นดาวตรงนี้ไหมครับพวกนี้ครับเป็นดวงอาทิตย์หมดครับนะครับเป็นสุริยะจักรวาลหมดเลยนะครับ ดาวฤกษ์ทุกดวงอะครับก็คือดวงอาทิตย์ง่ายๆนะครับเป็นพลังงานตัวเองมีดาวบริวารด้วยนะครับ การเดินทางจากจุดนี้มายังจุดนี้อาจใช้เวลาสามร้อยปีแสง สามหมื่น ปีแสง สามหมื่น ปีแสง สามร้อย ปีแสง แต่ถ้าเกิดจิตนึกปั๊บปุ๊บถึงเลย จิตเร็วกว่าแสงไอน์สไตน์ยอมรับ นี่คือสิ่งที่ถ้าเราสามารถเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลได้เป็นส่วนหนึ่งของ กาแล็กซี่ได้เราก็สามารถนะครับเดินทางผ่าน ไฟฟ้าในอากาศนะครับโดยพลังงานจิตซึ่งมีอานุภาพสูง ในการทำลายล้างก็ดีในการสร้างสรรค์ก็ดีนะครับพลังงานจิตดีที่สุด การเจริญสมาธิภาวนาการฝึกจิตควบคุมความถี่ นะครับเราสามารถเปลี่ยนแปลงความถี่ทุกทุกความถี่รังสีแกมมามาปั๊บเราก็รับความถี่แกมมาได้นะครับแกมมามา X มานะครับคอสมิกมาได้หมดเลยงั้นการฝึกจิตมีการเตรียมพร้อมในการรองรับนะครับ ภัยต่างๆได้อย่างดีที่สุดเลย วันนี้พูดหลายเรื่องนะครับก็ขอเท่านี้ก่อนครับ การไม่ประมาทนะครับเป็นทางดีที่สุด ถึงแม้ว่าทุกสิ่งจะไม่แน่นอนมีการเกิดขึ้นมามีการตั้งอยู่และดับไป แต่ก่อนจะดับ นะครับถ้าจิตเราสงบนิ่งเราจะไปจุติไปเกิดภพภูมิที่ดี สวัสดีครับ